สวัสดีครับ ผมมอนแก๊งสตาร์นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูด ถึงว่าทำไมผมถึงหายไปนานนะครับผม แล้วก็มาโผล่แบบเนี้ย แล้วมาโผล่แบบ โอเค ตามนั้นแหละท่านผู้ชมเห็นไหมว่าพื้นที่ห้องผมเปลี่ยนไปเยอะมาก อันนี้ต้องบอกว่าผมย้ายมานะแล้วผมย้ายมาที่แฟลตใหม่นะผมห้องก็จะกว้างกว่าเดิมเห็นไหมนี่คือโต๊ะคอมตัวเดิมของผมนะครับ ก็ยังเซตเดิมนะผม เพียงแค่ที่ผมหายไปนาน อินเทอร์เน็ตบ้านผมเองนะ ก็เขาพอดีผมโทรไอ้แจ้งช่างแล้ว เดี๋ยวเขามาติดพรุ่งนี้ ที่หายไปนานเพราะว่า เราย้ายมาเราไม่ได้แจ้งเรื่องจะให้ช่างมาเดินสายใหม่เลยไงมันก็เลยแบบนานแล้วก็ติดอีกอย่างผมก็ไม่ได้ทำการบ้านคัดลุงที่มอตัวเองด้วย <laughs> ก็แบบ เอาเถอะก็ยอมหน่อยครับผู้ชม ก็ นี่คือปัญหาว่าทำไมผมหายไปนานแล้วก็ เงียบหายไปเลยอะประมาณเนี้ย แต่ผมก็แบบพยายามหาวิธีทำคลิปลงให้ท่านผู้ชมรู้ว่าผมไม่ได้หายไปไหน ผมยังอยู่ที่เดิมครับผม คือท่านผู้ชม อยากรู้ว่าผมไม่ได้หายไปไหน ก็ไปสามารถไปติดตามในแฟนเพจผมนะครับผมก็ The Gankstar ตามนั้นเลยเขียนตามนั้นเลยแล้วก็ลืมไปว่ายอด sub ผมก็ขึ้น207แล้วนะครับผู้ชมโอ้โห เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย มันแบบตกใจนะ มันแบบว่า ไม่คิดว่าจะ sub ขึ้นถึง200นะครับผมก็พยายาม จะทำผลงานต่อไปนะฮะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับมันก็ตั้งตัวไม่ทันนะ แต่ว่าผมก็พยายามจะทำผลงานให้มันดีขึ้นนะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผู้ชมผมบอกว่าทำไมผมหายไปไหน ชิบหายว่าทำไมผมหายไปไหนก็นี่เรื่องเน็ตนี่แหละก็ไม่มีอะไรมาก ติดตามผมต่อไปแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ผมทำผลงานให้ดีขึ้นนะครับผมก็สามารถไปติดตามได้2ช่องทางที่ผมบอกนะครับผมด้านล่างเดี๋ยวผมเขียนไว้ให้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็ หาวิธีบอกท่านผู้ชมนะบางทีแบบ ซับขึ้นแต่ผมไม่ลงคลิปมันก็ดูแปลกๆไหมเราก็แบบหาวิธี รีบอัดคลิปบอกผู้ชมหน่อยวันนี้ว่าเราไม่ได้หายไปไหนเรายังอยู่ที่เดิมนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบนี้ครับผมก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมกับ Gankstar บ๊ายบาย